เธอชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมรายการของเราอยู่ครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับซึ่งจะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามภารกิจของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรครับหากจะให้เกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากประสบการณ์ต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรนั้นมีอยู่แล้วครับเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมีหลากหลายองค์กรหลากหลายหน่วยงานนะครับที่จะคอยบริการด้านข้อมูลความรู้ทางด้านของการเกษตรนะครับและที่สำคัญครับในวันนี้นะครับเรามาติดตามภารกิจของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมครับมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต10ครับท่านธวัชชัยประยูรสิงห์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ ก็ในส่วนของคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับวันนี้เองครับพูดถึงวันนี้เองเราต้องมีการเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะนำข้อมูลต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับความร่วมมือกับภาคประชาชนด้วยนะครับอยากให้ท่านผอ.เนี่ยช่วยเล่าโครงการนี้สักนิดนึงครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับปี57นี้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับมีนโยบายนะครับที่จะให้มีศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรคือต้องการที่จะให้ข้อมูลเข้าถึงผู้ใช้ข้อมูลนะครับก็มีเปิดบริการศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรที่ส่วนกลางนะครับเมื่อตอนเดือนมีนาคมแล้วก็มีการเปิดศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรเขตนะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ ครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต10ก็มีการเปิดศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรเขต10ที่นะครับที่ราชบุรีครับที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานแล้วก็มีการเปิดศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรอาสาในพื้นที่อีก10ศูนย์ในภาคตะวันตกนี้นะครับ
ครับ
จังหวัดสมุทรสงครามก็เป็น1ศูนย์ครับที่จะให้บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับ ครับเพราะเป้าหมายคือว่า เราอยากจะให้เกษตรกรที่เป็นประสบความสำเร็จในเรื่องของการประกอบการเกษตรนั้นโดยที่จุดตรงนี้นะครับก็เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดนะครับซึ่งจะมีเกษตรกรจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาเรียนมาขอความรู้จากที่จุดตรงนี้ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นแหล่งที่เข้าถึงข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคือข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เกษตรกรตรงนี้นะครับในอนาคตก็จะได้รับความรู้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรท่านจะมีความเข้าใจในเรื่องของข้อมูลนะครับก็จะได้ทำข้อมูลตรงนี้ถ่ายทอดไปสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ
และเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับ
ครับซึ่งโครงการนี้เองในการติดตามภารกิจครั้งนี้เองนะครับเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับเรามีการเดินทางมานะครับมีที่ไหนบ้างครับ
ครับ ครับเราเมีการเดินทางมา2วันนะครับเมื่อวานนี้เราไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับเราไปดูศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรที่นครปฐมมี2ศูนย์ด้วยกัน
ครับ
นะครับเป็นศูนย์ข้อมูลของคุณสมบัติเล็บคุดนะครับซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการผลิต ข้าวนะครับในข้าวครบวงจรนะครับโดยปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับมีการผลิตมีการแปรรูปมีการจำหน่ายนะครับซึ่งก็เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันลักษณะเดียวกันครับคือว่าเกษตรกรจะมาใช้มันจะมาเรียนรู้นะครับจาก อาสาสมัครของเรานะครับแล้วก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เกษตรกรเขาจะมาเข้าถึงข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับข้อมูลของกระทรวงข้อมูลของรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับพูดแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราคุยกันอยู่2คนคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ไปติดตามกับข้อมูลนะครับในเรื่องของการปลูกข้าวไรซ์เบอรี่นะครับกับคุณสมบัติเล็บคุดกันเลยครับ
คือผมชื่อสมบัติเล็บคุดครับ จริงๆแล้วน่าจะเกิดจากตรงนี้เลยอะ เพราะว่าที่อยู่เดิมก็อยู่แถวนี้หมด คือเป็นคนพื้นที่นี้อยู่แล้ว จริงๆแล้วที่ผมมาทำการเกษตรแบบนี้ เมื่อก่อนเราก็ทำการเกษตรแบบเหมือนเดิมแต่ว่าเรามองเห็นแล้วว่า คนที่ทำนาเนี่ยทำการเกษตรแบบเดิมเนี่ย มันไปไม่รอด เราก็พอดีผมมีโอกาสที่ออกไปข้างนอกออกไปดูงานออกไป อบรมต่างๆเนี่ยพอดีผมเป็นหัวหน้ากลุ่มเราต้องไป ความจำเป็นต้องไปเนี่ย คือพอไปแล้ว มันก็ได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราเกิด จริงๆแล้วผมทำหลายอย่างมาก บางคนเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเนี่ย มาครั้งนี้ก็อาจจะเห็นข้าวแต่มาอีก2 เดือนอาจจะเห็นผักอีกแล้วคือเราจะทำสลับอยู่อย่างเงี้ย แล้วเรามา ตกท้ายเรายังไงก็ต้องไม่พ้นข้าว เพราะข้าวเนี่ยจริงๆแล้วผมมีโอกาสเข้าไปอบรมในมหาลัยเกษตรกำแพงแสน พอดีเราไปรู้เรื่องข้าวไรเบอรี่มาแต่ครั้งแรกๆเราไม่มีโอกาสทำ เพราะว่าเขาไม่มีพันธุ์ให้อ่ะ แล้วผมเลยก็เลยถามผมเป็นคนที่พออยากรู้ต้องถามเลยถ้าไม่ถามมันเหมือนมันติดอยู่ในใจอ่ะก็เลยถามว่า เอาผมมาอบรมแล้วพันธุ์ไม่ให้อ่ะ ขายก็ไม่มีขายขอก็ไม่ให้ให้ผมทำยังไง อาจารย์เขาบอกว่าต้องใช้ความสามารถตัวเอง ผมก็เลยบอกอย่างนั้นผมหาได้อาจารย์ห้ามว่าผมนะ อาจารย์บอกหาได้ทำได้เลยตามถนัดเลยผมก็เลยกลับ พอดีมันมีคนที่เขาออกมาทำแล้วเราไปซื้อมาแล้วมาคัดพันธุ์เรื่อยๆคัดจน หลายครั้งคือทำใหม่ๆมันจะไม่ค่อยได้ผลมันก็จะล้มเหลวมั่ง เป็นหลายครั้ง แต่เรามีความมั่นใจว่า เราต้องทำข้าวไรเบอรี่นะขายให้ได้และอีกตัวหนึ่งคือคันข้าวพื้นเมืองที่เราไปเห็นมาเนี่ย พอดีผมไปจะอยู่ในระบบที่เขาทำข้าวพวกนี้ขายอยู่เราก็จะไปเจอเขาบ่อยแล้วไปยืนดูคนนี้เขาขายได้เยอะมาก ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็คิดได้จะคิดอย่างเดียว ครั้งแรกอะพอทำข้าวได้ลงสีไม่มี อยู่อย่างเงี้ยพอได้ลงสีมาไอ้เครื่องแพ็คไม่มีถุงไม่มีแล้วเราเป็นชาวบ้านระบบชาวบ้านเนี่ย จะทำของพวกนี้ไปขายยังถุงเนี่ย
ครับ
ซื้อทีนึงใช้เงิน50,000 บาท
อืม
มันทำไม่ได้อะ
ต้องลงทุนว่างั้นเถอะ
ต้องลงทุนมันทำไม่ได้
อืม ครับ
เราก็พยายามทำครั้งแรกผมออกไปทำไปขายที่มสท.
อืม
เอาทำครั้งแรกใช้ถุงธรรมดาทำโดยที่เราไม่มีความรู้เนี่ย
ครับ
ไปถึงเนี่ยตอนอยู่บ้านเนี่ยแข็งหมดเลยตอนไปถึงนิ่มหมดเลย
อืม
เพราะเราใช้ถุงธรรมดาเราไม่รู้มันต้องใช้ถุงขนาดอย่างนี้
ครับ
แล้วพอทำอ่ะ ปีรู้สึกจะปี54ที่ประสบความสำเร็จที่ทำแล้วมันค่อนข้างสีสวยแล้วเราพอเราทำหลายๆเที่ยวเนี่ยเราจะมีความรู้ขึ้นว่าเราต้องปลูกหน้าไหน
ครับ
มันถึงจะสวย
ครับ
แล้วทำแล้วพอดีจังหวะผมดีผมได้ออกไปข้างนอกบ่อยผมก็เลยเอาของเนี่ยเวลาไปประชุมมาแล้วผมจะติดไปด้วย
เอาไป
เอาไปเพื่อไปโชว์ไปแจก
โชว์ อืม ครับ
เพื่อให้คนเขาเห็น
อือฮึ
บางคนว่าเอาของมาแจกเนี่ยไม่ขาดทุนเหรอ
อืม
ผมบอกมันขาดวันนี้เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเขาก็ซื้อแล้วเขาก็ซื้อแล้วอยู่เงี้ย
ครับ
แล้วพอดีผมมีโอกาส ไปเจอกับอาจารย์ที่มหาลัย มหิดลมันก็เลยเขาให้ผมไปขายที่นั่นพอดีผมมีเป้าแล้วผมจะต้องไปขายที่นั่นผมก็เลยไปเลย
ครับ
พอไปแล้วเราทำข้าวเนี่ยเราออกไปครั้งแรกๆอ่ะ
ครับ
เราไม่รู้ว่าคนซื้อทำยังไงด้วยซื้อของยังไงเราก็ไม่รู้ ผมก็เลยออกไปแล้วเอาข้าวเนี่ย
ครับ
ไปโชว์เขา
อืม
เอาไปขายแล้วผมก็ไม่รู้ตั้งราคาไงเราก็ตั้งราคาไว้
ครับ
3-4 อย่าง
ครับ
ทั้งที่ข้าวอย่างเดียวเราตั้งราคาไว้
สามสี่ระดับอืม
50 60 90อะไรเงี้ย
ครับ
คนมีตังค์จะซื้อ90หมดเลยไม่มีใครซื้อ50
อืม
40 60ไม่มีซื้อ
ครับ
ก็เลยได้ความคิดมาใหม่ว่าต่อไปนี้เราขายแล้วจะเชิญคนกินลงมาด้วย
อืม
ก็เลยผมก็เลยไปเวลาไปออกงานเราก็จะเชิญคนกินลงมามันก็จะมีคำถามตลอดอีกว่า ให้เราเก็บข้อมูลอีกว่า เราปลูกเนี่ย
ครับ
เราใช้ปุ๋ยอะไร
ครับ
เราใช้อะไรเราใช้ปุ๋ยใช้ยาฉีดแบบไหน
ครับ
เราก็ได้คำตอบพวกนี้เราก็กลับมาทำเนี่ยพอเราทำเรื่อยๆคนที่ซื้อข้าวเราไปกินแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เข้ามาที่เนี่ยบางวัน เยอะมากผมบางวันนะผม ข้าวไม่ได้กินกันเลยอ่ะ
เข้ามาดูถึง
เข้ามาดูเข้ามาซื้อข้าวใช่ครับ
สภาพการผลิตเลยใช่ไหมครับ อืม
คือคนพวกนี้เขาเข้ามาแล้ว
ครับ
เราจะไม่ ตลาดมันจะเข้ามาหาเราเองโดยที่พอเขาเห็นเราปุ๊บเราทำแบบนี้จริงอ่ะ
ครับ
ข้าวเราไม่ต้องสวย
ครับ
ในแปลงไม่ต้องสวย
ครับ
แต่ว่าเขาไม่เห็นเราทำเรื่องปลอดภัยจริงๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะไปบอกพวกเขามาเข้ามา
ครับ
มันจะอย่างเงี้ยเราก็จะได้เรื่อยๆแล้ว
ครับ
ที่วันที่ผมทำครั้งแรกๆที่ทำแล้ว ที่บอกว่ามันไม่ค่อยได้ผลครั้งแรกๆอ่ะคือเราไม่มีความรู้
อืม
เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง แล้วเราทำไปโดยที่เราไม่มีข้อมูลเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้แล้วสมัยนี้ครับ
ครับ
คือเราต้องไปหาข้อมูลก่อน
อืม
แล้วตอนนี้มันจะมีคนเข้ามาในพื้นที่ผมเนี่ยเข้ามาดูค่าไลบรารีแล้วเรามีอีกส่วนหนึ่งที่เราทำเรื่อง
ครับ
เรื่องเครือข่ายแต่ผมไม่ได้บอกใครคือเวลาเราไปอบรมมันเนี่ยเรารู้ว่าเรื่องเครือข่ายต้องทำยังไงแต่เราพูดกับชาวบ้านชาวบ้านเขาไม่รู้
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยตั้งพอได้ลงสีมาปุ๊บมันเป็นเงิน SML
อืม
เราก็บอกผู้ใหญ่บ้านกับอบตว่าถ้าเอา SML มาทำอ่ะเราขอสีฟรีได้ไหมแล้วผมเป็นคนจัดการให้หมดใครเอาข้าวมาเราก็จัดการให้หมดแต่ถ้าเป็นข้าวกล้องคิดบาทหนึ่ง เพื่อผมจะทำเรื่องเครือข่ายคือเราอยากรู้ว่า ในนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
อืม
มันมีข้าวไรซ์เบอร์รี่เยอะไหม
ครับ
พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บข้าวเกือบทั้งจังหวัดที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกินเนี่ยจะเข้ามานี้เกือบหมดเลย
มาสีที่นี่หมดเลย
มาสีที่นี่เกือบหมดเลยเพราะว่า
ครับ
พอดีเราก็จะเก็บข้อมูลว่า
ครับ
ขอข้าวใครเนี่ย คุณภาพแบบไหน
อืม
แล้ว ได้ที่เขาทำเนี่ยได้เยอะไหมมีข้าวอยู่อีกเยอะไหม
ครับ ครับ
ผมจะมีข้อมูลตรงนี้หมดเกือบทุกตำบลเลยที่นี่ที่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับ
แล้วเราก็มีข้อมูลต่ออีกว่า ถ้าเกิดเราทำเรื่องระบบที่ปลอดภัยเนี่ย ตลาดยังฟ้างมาก
อืม
เพราะข้อมูลพวกนี้มันจะเข้ามาเองโดยที่เราไม่ต้องไปหา
<coughs> ครับ
เหมือนพอเราไปที่นึงมันก็จะข้อมูลก็จะไหลเข้ามา
ครับ
เราก็จะเก็บพวกนี้ไว้แล้ว เราก็จะทำงานต่อได้
อืม
ครับผมไม่ได้พูดถึงอินทรีย์เพราะพอพูดถึงอินทรีย์ปุ๊บระบบที่เขาตรวจสอบเราเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันจะเข้ามาตรวจสอบเราจนทำงานไม่ได้
อืม
ผมจะทำแบบ แค่เราไม่ได้ใช้ยาใช้ปุ๋ย
ครับ
คือเราใช้ปุ๋ยน้ำ
อืม
แล้วก็ใช้ขี้ ปุ๋ยหมักที่เราทำเนี่ยที่จะได้จากไฟเนี่ยเอาไปใส่
จากมูลสัตว์เนี่ยนะครับอืม
แล้วก็ใช้ยาเราก็ใช้บิวเรียใช้ไตรโคเดอร์มาที่ทำขึ้นมาเองแล้วยาก็หมักเอง
ครับ
ก็ใช้พวกนี้เท่านั้นเองครับ
ครับ
เวลาใครมาเราก็ให้ดูเรื่องพวกนี้
อืมว่าเราใช้อะไรไปบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วมันจะมีอีกส่วนหนึ่งตอนนี้มันจะมีบริษัทที่เขาทำเรื่องพวกนี้เขาจะมีสอนเรื่องเรียนรู้เรื่องไตรโคเดอร์มาเรื่องพวกยาหมัก
ครับ
แต่เขาทำเป็นรูปของบริษัท
อืม
พวกนี้เขาจะมาสอนเราเสร็จ
อืม
แล้วก็จะทำเหมือนเราจะดูแล้วว่าเขาทำแบบนี้หมด
ครับ
เขาก็จะเข้ามาร่วมกับเราเพื่อสอนชาวบ้านด้วยบางส่วน
ครับ ครับ
มันก็จะได้เปรียบตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบางคนที่ไม่อยากทำก็ซื้อ
ครับ
มันก็จะมีขายเสร็จ
ก็มีให้เลือก
มีให้เลือกมีแจกก็มีมีขายก็มี
ครับ
มีทั้งสองทุกแบบ
ครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของบริเวณนี้ทั้งหมดที่พี่เป็นหัวหน้ากลุ่มหรือว่าคอยดูแลเนี่ยมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้ที่ ในกลุ่มนี้จะมีประมาณ30 ตัน
ต่อทั้งปี
ทั้งปีครับ
ครับแล้วสามารถขายได้หมดมีตลาดรองรับเรียบร้อย
ตรงนี้ถ้าประมาณ30 ตันนี้หมด
ครับ
คือขายที่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวหมด
ครับ
แต่ว่าถ้ามากกว่านี้เรารับไม่ไหวเพราะว่ามันมีส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ที่มีบริษัทเข้ามาติดต่อผมไว้เอาเดือนละ20
ครับ
ตัน
ครับอ๋อ
จริงๆแล้ว
อืม
เรารับไม่ได้
อืม
แล้วก็ไม่มีใครรับได้ผมเชื่ออย่างนี้เลย
ใช่ไม่กล้าที่จะไปรับปากเขา
เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่อ่ะเราหาแค่คนทำเรื่องปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ยังหาไม่ได้เลย
ครับ
ยังหาได้ยากมาก
ครับ
แล้วบริษัทเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้หาไม่ได้หรอกผมรับรอง
ครับ
เพราะชาวบ้านไม่ยอมเปลี่ยน
ครับก็เรียกว่าพี่สมบัติเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นเกษตรอินทรีย์100%แต่ว่าการผลิตข้าวเนี่ยผลิตแบบปลอดภัย
ใช่ครับ
ใช้มาตรฐาน GAP อะไรเรียบร้อยเป็นไปตามหลักเกณฑ์นั้นทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับ
นอกจากเรื่องข้าวแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่จับเรื่องข้าวมาตลอดได้รับรางวัลต่างๆมากมายก็เกี่ยวกับเรื่องข้าว
ครับ
พืชอย่างอื่นหรือว่าการเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นการเกษตรแบบผสมผสานบริเวณนี้ทำอะไรยังไงกันบ้างครับ
คือที่ทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจริงๆแล้วผมได้โจทย์มาทีแรกอ่ะเขาให้ผมทำไร่เดียว
ครับ ครับ
แต่ผมทำไร่เดียวเหมือนมันไม่ เหมือนเราจับต้องไม่ได้แล้วเรา
คงจะให้พี่เป็นโมเดลมาก่อนให้ลองดูก่อน
ใช่ครับ เขาจริงๆแล้วเขาให้ความคิดมาไร่เดียวให้เราทำเป็นแบบ
ครับ ครับ
แต่ผมบอกว่ามันจับต้องไม่ได้
อือฮึ
เราอยากทำที่มันจับต้องได้คือทำในแปลงจริงๆที่พื้นที่จริงๆที่เต็มพื้นที่
พื้นที่เลย ครับ
เลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงจริงๆเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงจริงๆคือให้มันจับต้องได้ให้มันมีเราจดบัญชีแล้วให้มันมีผลได้เลยคิด
ครับ
คำนวณได้เลยอย่างนั้น
ครับครับ
ผมก็เลยทำตรงนี้มาหมด
อืม
ทุกอันทำหมดเลย
ครับ
โดยที่เราใช้แรงทำแล้วก็ใช้ ในบ้านทำเลยที่ไม่ได้ขอใครไม่รู้จะขอยังไงเหมือนกัน
ครับ เรียกว่าพื้นที่ของพี่สมบัติมีทั้งหมด17ไร่
17 ไร่ครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสปก.เหรอครับ
สปก.
17 ไร่เนี่ยพี่บริหารยังไงเอาปลูกข้าวเท่าไหร่เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชผักยังไงครับ
ครับ ผมจะทำคันล้อมก่อนเพื่อทำระบบพวกนี้มันจะต้องทำแนวกันชน
อืม ครับ
แล้วก็มีบ่อพักน้ำ
ครับ
เราก็จะขุดบ่อประมาณไร่หนึ่ง
อือฮึครับ
จะเป็น2บ่อเพราะที่2บ่อเนี่ยผมมี
ครับ
คือเราคิดว่าเวลาเราปล่อยน้ำอีกบ่อปลามจะได้อยู่อีกบ่อหนึ่งที่ตอนที่เรายังไม่วิทย์
อืม ครับ
คือ เวลาเราปฏิบัติงานจริงๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้จริงๆแต่ถ้าระบบที่เขาคิดเขาต้องเอาบ่อเดียวแต่เราคิดแล้วว่าถ้า2บ่อมันจะดีกว่าบ่อเดียว
ครับ อืม ครับ
แล้ว ก็มีจัดเป็นบ่อประมาณไร่หนึ่งแล้วที่อยู่นี้ประมาณไร่หนึ่ง
ครับ ครับ นอกนั้นก็
ก็นอกจากนั้นก็จะเป็นคันล้อมปลูกแนวกันชนปลูกไผ่หวาน
อืม ครับ ครับ ครับ
เมื่อก่อนปลูก220กอแต่น้ำมันท่วมตายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เลยอีกแถบก็เลยปลูกฝรั่ง
อืม
กับมะพร้าวไว้
ครับ
ฝรั่งนี้ก็ เวลาถึงเราพอได้ผลผลิตเราก็จะไปขายในพร้อมกับข้าวนี้เหมือนกันเราก็จะมีแทรกไปด้วย
ครับ ครับ ก็เรียกว่าทำเกษตรแบบผสมผสาน
ผสมผสาน
มีรายได้แทบทุกวัน
ครับ
อยู่ได้ประสบความสำเร็จหน่วยงานต่างๆที่เข้ามา สนับสนุนเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวพี่นะรวมทั้งสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วย
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรเนี่ยมันมีความสำคัญกับอาชีพเกษตรยังไงบ้างแล้วพี่ไปกระจายให้กับเพื่อนบ้านชุมชนเนี่ยรับรู้เรื่องราวพวกนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ที่ชาวบ้านทุกวันนี้ที่เขาไม่เปลี่ยนเพราะเขาไม่มีข้อมูล
อืม ครับ
และข้อมูลเขาเข้าไม่ถึง
ครับ
จริงๆแล้วบางเรื่องอ่ะ มันยังไงบางเรื่องอะ
ครับ
เวลาชาวบ้านต้องการข้อมูลเนี่ย
ครับ
มันไม่มีคนให้ข้อมูล
ไม่มีคนให้ข้อมูล
ไม่มีคนให้ข้อมูลแล้ว
นี่พี่สมบัติท่านรองปลัดกระทรวงวันนี้อดีตก็เป็นเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพี่ไม่รู้หรอกว่ามันมีช่องทางการเข้าถึงข้อมูลมากมายเดี๋ยวนี้ชาวนาก็ใช้สมาร์ทโฟนนะมีทั้ง call center ใช่ไหมครับท่านรองครับมีทั้งเขาเรียกอะไรอีเมลนะฮะหรือว่าศูนย์ข้อมูลที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายยังไงก็ฝากพี่สมบัติตรงไอโปชูอันนั้นแหละนะฮะ
ครับ
มีที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยนะฮะเขาจะได้ไม่ต้องมาถามพี่ว่าตอนนี้ข้าวเป็นยังไงสามารถเข้าจะไปดูในศูนย์ข้อมูลได้เลย ตอนที่ท่านเลขาเป็นเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มากมีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลการข้อมูลข่าวสารการเกษตรแบบครบวงจรเรียกว่าสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายและรวดเร็วแม่นยำด้วยต้องฝากพี่ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
สุดท้ายมีอะไรจะกล่าวกับพี่น้องสื่อมวลชนที่มาเยี่ยมพี่ในวันนี้บ้างครับ
คือ ผม ยังไงอะ ผมอยากจะฝากเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือผมได้ยินมาเรื่อยในระบบราชการที่เขาพูดกันว่าเปลี่ยน
ครับ เปลี่ยน
ลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิต ผมรับรองว่าถ้าเกิด
ครับ
ใครที่ลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะถ้าเป็นการข้าวกขอเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
ให้ลดยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็ให้ลดยังไงก็เพิ่มผลผลิตไม่ได้
ครับ
เพราะข้าวตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นพันธุ์ของมันที่ทำมาเพื่อตอบสนองต่อปุ๋ยต่อยาจริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้
ครับ ครับ
หน่วยงานราชการบางหน่วยอ่ะ ยังไม่มีข้อมูลจริง
พูดไม่ชัดเจน
พูดไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่บอกชาวบ้านให้รู้ชัดเจน
ครับ ครับ
คือผมต่อสู้มาตลอดตรงนี้
ครับ
คือมันเป็น ข้าวพันธุ์หอมมะลิเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมันปลูกที่นี่ได้ปีที่แล้วผมเคยเอามาปลูกทดลองแล้วไร่ได้85ถังแต่นักวิชาการเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อสักคน แล้วคนที่ปลูกได้รางวัลที่2ของจังหวัด
ครับ
ก็ยังไม่เชื่อโทรมาหาผมว่า ผมรับรองไหมว่าเขาเป็นข้อมูลจริง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าข้อมูลพวกนี้ถ้าไม่จริงอาจารย์ไม่เชื่ออาจารย์ก็ไม่ต้องเขียนเพราะผมเบื่อ
ครับ
<laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะคนที่ทำจริงพี่ไม่อาจารย์ไม่เชื่อ แล้ว อาจารย์ไปเอาข้อมูลจากไหนมาก็ไม่รู้ที่นักวิชาการเขียนบางอันน่ะมันไม่ตรง คือข้อมูลพวกนี้มันไม่ตรงเรื่องจริงที่ชาวบ้านเขาทำ
ครับ แต่พี่สมบัติทำกับมือได้
ใช่ได้ครับ
800 กิโลกรัมต่อไร่นี่ได้แน่นอน
850
มันเป็นข้าวหอมมะลิ105หรือเปล่าพี่
มะลิ105แล้ว
105เนี่ยนะ
ไม่ใช่ปลูกเฉยๆผมปลูกเสร็จแล้วเอาไปให้คนที่ยโสธรที่สุรินทร์
ครับ
ที่เขาเอาพันธุ์ที่ผมเอาพันธุ์มา
ชิม
เอาไปชิม คนที่นู่นบอกคุณภาพใกล้เคียงครับ
คุณภาพการหุงต้มความหอมก็ยังได้นะ ใกล้เคียงเลยฮะ
ใกล้เคียงครับ แต่ที่เขาไม่มีคนนั่นเพราะว่ามันไม่มีสื่อเนี่ย
ครับ
ช่วยพูด
ครับ
มันมีแต่คนไปพูดที่ยโสธรที่สุรินทร์ที่นู่นมันถึงนี่ดังแต่บ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
ที่นครปฐมเนี่ยไม่ว่าจะปลูกอะไรทุกอย่าง
ครับ
ผมว่าดีหมดอะ
ครับ
ชั้นฝรั่งก็หวานกว่าที่อื่น ข้าวเนี่ยก็ดีที่สุดแต่ว่ามันไม่มีคนเปลี่ยนไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนขึ้นมา
ครับ
จริงๆแล้วข้าวหอมมะลิเดิมเนี่ย ต้นกำเนิดมันอยู่ภาคกลางครับ มันไม่ได้อยู่อีสานนะครับ ตามที่เขาตามมาผมตามกับมหาลัยมหิดลศาลายามันจะมีคนที่ทำวิจัยเรื่องพวกนี้ ผมตกใจว่ามันอยู่ภาคกลางนี่เองเลย คือแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมไปเจอคนที่กินข้าวนี้จริงๆอ่ะ อย่างข้าวหอมนครชัยศรีกับข้าวหอมมะลิเนี่ยเขาเป็นในท้ายเรืออยู่อยุธยาพอดีผมไปส่งข้าวเนี่ยเขาลุกมาคุยกับผมเนี่ยเดินแทบไม่ไหวแล้วเขาบอกข้าวที่นี่เมื่อก่อนหอมมาก
ครับ
เขากินมาหลายจังหวัดที่นี่หอมที่สุด
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันหายเลย มันไม่มีเหลือเพราะว่าคนชาวบ้านมาปลูกเรื่องข้าวระบบที่ใช้นาปัง ข้าวนาปังเนี่ย ผมสีข้าวทุกวันเนี้ย บางคนเอาข้าวมาสีที่บ้านผมเนี่ยกลับไปนะพอสีเป็นข้าวสารแล้วเขาบอกทำไมไม่เอาข้าวเขาให้บางคนยังไม่เคยเจอข้าวตัวเองทำมาเป็นตลอดชีวิตเนี่ย ยังไม่เคยดูข้าวข้างในตัวเองเลยว่าเป็นยังไงมาสีปุ๊บเขาไม่รู้หรอกว่าข้าวเขาว่า เขามาว่าผมนะว่า ข้าวเนี่ยทำไมไม่เอาข้าวเก่าเขาให้ไป ผมบอกเอาก็ข้าวมึงแหละ เขาบอกว่า <laughs> เขาไม่เคยเห็นข้าวเลยตลอดชีวิตเขาเนี่ยชาวนาเดี๋ยวนี้ทำนาแล้วข้าวตัวเองไม่เคยกินข้าวภาคกลางเนี่ยทั้งหมดผมรับรองไม่มีใครกิน มันกินไม่ได้ครับมันแข็ง ตอนนั้น <laughs> ผมมีประวัตินิดนึง ผมเคยไปอบรมที่ตอนนั้น อธิบดีกรมการข้าว ชื่อชัยฤทธิ์บุญเกียรติ เขามาที่กำแพงแสนแล้วก็พูดว่าข้าว51กินให้นี่เหมือนหอมมะลิผมบอกไม้ใกล้ผมจะเอาข้าวเนี่ยเฟี้ยงไง
ข้าวกข51นะครับ
51คือเขาได้คนที่รายงานเป็นรายงานผิด เขาไปแทนหอมมะลิจริงๆแล้วข้าว51กินไม่ได้
ครับ
แข็งมาก
ก็เป็นข้าวแข็ง
เป็นข้าวแข็งและเป็นข้าว3 เดือน
เอาไว้สำหรับไปผสมในข้าวคุณภาพต่างๆ
ใช่ครับ
เอาละครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ท่านสมบัติเนี่ยนะครับนอกจากจะทำเกษตรแบบผสมผสานเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่พื้นเพดั้งเดิมแล้วเนี่ยท่านมีชื่อเสียงเรื่องข้าวนะฮะมีชื่อเสียงเรื่องข้าวเป็นคนที่มีความคิดความอ่านด้านข้าวดีทีเดียวนะฮะได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมายในแต่ละปีนะฮะแล้วยังเป็น หมอดินอาสานะฮะเป็นครูบัญชีของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ด้วยนะฮะวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกสักใบหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วใส่หมวกหลายใบต้องขอบคุณ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับกับความร่วมมือนะครับของเกษตรกรไทยครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเป็นศูนย์บริการข้อมูลนะครับของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วยนะครับตรงส่วนนี้เองครับอยากให้ผอ.พูดสักนิดนึงครับว่ามันเกิดข้อดีนะครับในการที่ทางด้านของเกษตรกรเองเนี่ยก็มีส่วนในกับความร่วมมือกับโครงการเราด้วยนะครับ
ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เรานำเรียนแล้วนะครับว่าเกษตรกรจะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะเป็นข้อมูลที่สำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจการเกษตรเพราะปัจจุบันนี้การผลิตต้องมีตลาดนำนะครับดังนั้นการผลิตถ้าเกษตรกรเข้าถึงข้อมูลไม่ว่าในเรื่องสถานการณ์การผลิตในเรื่องของราคาแม้แต่เรื่องของต้นทุนการผลิตและแม้แต่เรื่องของปฏิทินในเรื่องของผลผลิตที่ออกในแต่ละเดือนก็เป็นข้อมูลที่จะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับในเรื่องของการวางแผนการกระจายผลผลิตเพื่อให้ไม่ให้มีปัญหาในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรเพราะว่า เราจะรู้เลยนะครับจากปฏิทินเนี่ยจะรู้เลยว่าช่วงไหนที่ผลผลิตออกมามากก็จะมีผลกระทบต่อราคาสินค้าเกษตรนะครับเกษตรกรก็สามารถที่จะวางแผนได้นะครับโดยการวางแผนในเรื่องของการลักษณะของการผลิตเพื่อจะไม่ให้เลี่ยงการผลิตจะออกตรงช่วงนั้นแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้นะครับเกษตรกรก็จะมีการวางแผนล่วงหน้าในการหาตลาดเพื่อจะไม่ให้ผลผลิตตอนช่วงนั้นนะครับมีกระจายออกไปที่อื่นเพื่อจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรนั่นนะครับเห็นว่าข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรใช้ในเรื่องของการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการตลาดครับ
ครับ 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 ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลนะครับที่สำคัญมากเลยทีเดียวครับที่ข้อมูลเหล่านี้นะครับทางด้านของเกษตรกรนะครับที่สามารถเข้าถึงข้อมูลจากในส่วนของศูนย์บริการข้อมูลอาสานะครับของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนั้นก็จะสามารถนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้แหละครับไปปรับใช้นะครับกับการทำธุรกิจของธุรกิจทางการเกษตรของตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ถ้าอย่างนั้นในช่วงนี้นะครับเราไปติดตามภารกิจนะครับจากท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันเลยครับ
ครับ
ใน
โอเคครับ
การที่ ได้มีการนำสื่อมวลชนนะครับเข้ามาศึกษาดูงานณจุดของเศรษฐกิจอาสาในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ วางแผนหรือใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับโดยกลุ่มบุคคลที่จะเข้าสู่การบริการข้อมูลเนี่ยก็จะมีหลายระดับไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารระดับนักวิชาการระดับของเกษตรกรและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับที่สื่อมวลชนได้มาพบกับเศรษฐกิจอาสานะครับที่ เป็นตัวแทนของหน่วยราชการของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองเนี่ยนะครับที่ได้มา ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้มีการมาเห็นภาพในการให้บริการข้อมูลต่างๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเห็นภาพนะครับว่านอกจากข้อมูลที่เกษตรกรเก็บให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยเราก็มีความต้องการที่จะให้ข้อมูลที่เราได้เก็บมาจากเกษตรกรหรือเกษตรกรเป็นผู้เก็บผู้รวบรวมให้เนี่ยผ่านการวิเคราะห์ผ่านการสังเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับมาสู่การใช้ประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรได้อีกทีหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้มีความก้าวหน้ามากนะครับมีการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจในการวางแผนในการทำกิจกรรมการเกษตรในทุกๆเรื่อง นะครับเพราะนั้นก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับที่ทางส่วนราชการโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะได้มีการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับย้อนกลับมาสู่เกษตรกรแต่ว่าการที่จะเอาข้อมูลสู่เกษตรกรได้เนี่ยก็จะต้องมีตัวแทนเพื่อที่จะไปเป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของส่วนราชการที่จะไปตัวเผยแพร่ต่ออีกต่อหนึ่ง นะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าข้อมูลในขณะนี้เราทราบดีว่าเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรยังใช้ข้อมูลกันน้อยมาก นะครับโดยเฉพาะข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกกิจกรรมการเกษตรนะครับพี่น้องเกษตรกรยังไม่ทราบว่าขณะนี้เนี่ยเขาใช้ต้นทุนการผลิตเท่าไหร่นะครับเขาผลิตสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยเขาได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับเมื่อบวกลบคูณหารหักออกมาแล้วเนี่ยจะเหลือไหมจะเพียงพอต่อการดำรงชีพไหม จะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตในครอบครัวหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เป็นหน่วยงานที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะ ก็จะได้มีการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาสู่พี่น้องเกษตรกรนะครับให้เขาสามารถที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ ในการประกอบการตัดสินใจถ้าเขาจะทำกิจกรรมเดิมนะครับเขาจะต้องดูแล้วว่ากิจกรรมเดิมที่เขาทำอยู่เนี่ยนะฮะเขาใช้ต้นทุนเท่าไหร่เขาได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ถ้าจะให้เขาอยู่ได้เขาจะต้องไปปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับจะต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตตรงไหนไปลดต้นทุนตรงไหนเพื่อที่ให้ผลตอบแทนเขาได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับตรงนี้ต้องชี้จุดให้เขาเห็น ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าทำกิจกรรมการเกษตรแล้วนะครับปรากฏว่าเมื่อบวกลบคูณหารมาแล้วทำยังไงก็ไม่ได้กำไรทำยังไงก็ยังขาดทุนอยู่จะเพิ่มประสิทธิภาพก็ไปไม่ไหวแล้วตรงนี้เราก็ต้องดูว่าจะต้องให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีข้อมูลกิจกรรมทางเลือกให้เป็นข้อมูลให้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าหันมาทำกิจกรรมตรงนี้ เคยทำการปลูกข้าวนะฮะสมมติดินไม่ดีน้ำไม่พออาจจะเปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมการทำพืชไร่หรือพืชอื่นๆที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็จะมีการคิดต้นทุนให้คิดผลตอบแทนให้นะครับแล้วก็มองให้เห็นทั้งระบบเลยว่าผลตอบแทนที่มันเกิดขึ้นสามารถที่จะทำให้เขาได้อยู่ได้ในอาชีพการเกษตรแบบยั่งยืนตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากข้อมูลทางด้านการผลิตข้อมูลทางด้านต้นทุนผลตอบแทนแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมองช่องทางทางด้านของข้อมูลการตลาดด้วยราคาสินค้าที่เขาผลิตมาเนี่ยนะฮะเขามีลู่ทางที่จะไปขายได้ที่ไหนนะครับราคาเนี่ยจูงใจไหมนะครับแล้วก็ในอนาคตจะเป็นอย่างไรตรงนี้ที่เป็นข้อมูลที่จะใช้ในการประกอบการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรที่จะมาเข้าสู่การนำฐานข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายที่ ได้มีการจัดให้มีการนำสื่อมวลชนเข้ามาดูงานในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ช่วยกันเผยแพร่ให้พี่น้องเกษตรกรอื่นๆเห็นถึงความสำคัญของการใช้ข้อมูล เห็นถึงความสำคัญที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลขึ้นมาซึ่งขณะนี้ก็มีการจัดตั้งกระจายไปแล้วทั่วประเทศครับ
เสียดายนะครับว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แต่ภารกิจนะครับการติดตามการทำงานของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขต
ครับ
10 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันใหม่ได้นะครับในตอนหน้าครับ วันนี้ผมและท่านผอนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่